มื้อนี้พา เอฟ ซี สาวหนองปลาตองมาเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านศรีฐานตำบลศรีฐาน
ประธานนะครับผม
อำเภอ
ไฟนี่
ป่าติ้ว
สุดยอดมากเลย
จังหวัดยโสธร
นะครับศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดเก้าสาม
ลุงหลอดนั่นนะครับกำลังถ่าย
สองลุงหลอด
เทพเวลาบั้งไฟสิบล้าน ทีมงานเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ เป็นกำลังทำหาง
นักไลฟ์นะครับ ถามเป็นความรู้นะครับหางบั้งไฟสิบล้านนี่หนักประมาณกี่กิโล สี่สิบกิโล เป็นความรู้นะครับหลอดนอกจากเคยก่ออากาศนะครับส่วนลำตัวนี่หนักประมาณเท่าไหร่ครับ สามร้อย
นี่คือ นี่คือลำโตของบั้งไฟสิบล้าน มื้อนี้พา เอฟ ซี มาเบิ่งของใหญ่ครับบั้งไฟสิบล้าน นานๆที่มีครับ ใส่ทีมงานของเทพเวลา
ไฟล้านเป็นอ่า พูดบอกว่า บ่ายสามนะครับอ่าไฟสิบล้านประมาณสี่โมงแลง ส่วนก็ไปใส่เลยนะครับตัวนี้ที่เกาะติดนะครับสถานการณ์นะครับไฟล้านกับไฟสิบล้านอยู่นี่นะครับ แต่ว่าอยู่ก็เรามองกันตามไปอีกฟังละกิโลนะครับหลายนะครับ
นี่คือบั้งไฟสิบล้านของ ทีมงานเทพเวลาในงานประเพณีบ้านศรีฐาน ตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรบั้งไฟ
การตลาดก็ ต้องถามที่ร้านของพี่ผมด้วยนะครับเราไปแจ้งผมผมจะได้ประกาศบอกพี่บอกน้อง
เดี๋ยวพามาเบิ่งนาง
ไปร้านไอ้ข้าวสิบล้าน
นาง ไฟสิบล้าน
ตอนนี้เป็นเรื่องของการดีที่ตามมาลูกของบ้านนะ หลังจากลูกของบ้านแล้วก็เป็นงานของ
นางนางต่อไฟสิบล้าน
แบบก็ครับข่าวให้ครับ ข่าว แบบก็แบบก็เลยครับ
บั้งไฟสิบล้านกำลังเคลื่อนพ้นเข้าฐาน ในงานประเพณีบ้านศรีฐานตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว
สายแนน สายแนน เออสี่สิบ สี่สิบห้า
ไฟสิบล้านกำลังเอา เอากบเข้าฐาน
ตอนห้าศูนย์สองสาม
ไฟสิบล้าน กำลังเอาเทียบเข้าฐาน
กันครับเป็นหกที่ กันเป็นลำตัวนิดๆนะครับ สายสแนน สองร้อยประมาณครับมันคือตำแหน่งหางครับสองร้อยเจ็ดสิบผ่าน กันเลยนะครับ จากพื้นเดียว เอาพี่น้องจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับนี่เส้นดำเส้นพยางพี่น้องเลี้ยวด้านด้านขวามือขึ้นไปประมาณสองสามว่าครับ สายสแนนมันจะเบียดไปแค่ด้านขวานะครับอีกสองว่าจะเบียดไปเข็ดนะครับ เบียดลงมาแล้วนะครับเวลาในตอนนี้สามร้อยผ่าน จากเป็นเพื่อนกาดำหนึ่งพี่น้อง เสร็จคะแนนผ่านตาขาวๆนุ่นๆเต็มๆเลยนะครับเหนือด้านซ้ายหางด้านขวา แบ่งกันเพียง ยี่สิบคะแนนผ่าน แต่เลือกการหมุนครับตาขาวๆนุ่นๆจุดสังเกตครับ สามสิบผ่าน อะไรเลขสี่ศูนย์นี่กินก้อนบังด้วยกันเด้อเลขสี่ศูนย์นี่กินก้อนบังครับ สี่สิบผ่านเริ่มกระทบตามแล้วตึ้ง สามร้อยสี่สิบห้าคะแนน จันดีเบิกฟ้าครับ อาจันดีคุยการตลาดแล้วครับจันดี หลบหลบ อาหารนั่น อ่ะการตลาดของจันดีคุยรอเลยครับของไปลงกับไปทันที อ่ะมีสิ่งเรียกไว้ เพราะว่าอีกฐานมึงก็จะขึ้นกันกันแนวนี้ละ ทำมากแต่จะได้จุดถวายคือว่าอะไรพี่น้อง อาโชคสมพรออกมาเลยนะครับโชคสมพร หยุดเลือก ตากองอิสระกะ ลงไปจ้องไป ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป ต้องสักวาบนี่ละ บอกดีบอกช้า เสีย นิดสั่งลุย เบาเบาวนเบาเบา ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป ยังเบามาอยู่ครับยังเบามาอยู่ โอ้ นักเดินทางเดินทาง เอาอีกเป็นต้นเป็นโตครับ สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านจากขันลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ บางรอนแต่งตัวรอ ของไปสิบล้านก่อนคนนี้ก็แล้ว เอาพี่น้องขยับขยายเอาเด้อบ้านของไฟสิบล้านนะครับขอไปของไฟสิบล้านก่อนบางรอนเอาทีมงานออกสักกัน ของไฟสิบล้านก่อน เทพกีฬา ลุยเขาเทพเวลาขอทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่งไป เวลา ขึ้นงานแบบไม่เสียงตัวนั้น
เกินไปมันไม่เสียน
โอ้ยพี่น้องจะมันขึ้นดีจะมันขึ้นงาม เออ คุณคุณบุญธรรมสู้สงครามครับผมขอบคุณทางทีมงานของ เทพเวลาสิบล้านลุยเขา ห้าสิบคะแนน ของนี้มันก็อยากจะไหนแน่ละพี่น้อง เทพเวลา คุณบุญธรรมสู้สงคราม เอ้ย ว่ามันตำแหน่งของผู้แสนพี่น้อง เอ้ยงามหลายเจ็ดสิบคะแนนผ่าน โอ้จะมันงาม เป็นไงเป็นยาวเป็นงามพี่น้อง ปาติโต หัวข้อไม่ว่ามันไม่เสียพี่น้องตั้งแน่บุญโจ้คนเดียว สุดยอด สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอดของการเดินทาง บั้งไฟล้านเทพเวลา
เรายังบินยังเดินไปตามยังบินได้ล่ะ โอ้ โห เลขร้อยสี่สิบนี่ ต้องให้กะเอาบ่เอากะให้พี่น้อง เออ ร้อยสามสิบคะแนนผ่านเออ รุ่นกันละนี่ สุดยอด ลุยเขา ฮะ จะมันขึ้นดีจะมันขึ้นงาม ครับครับผม ผมจะฆ่านั่งดูได้ลานป่าเลย เออจะมันขึ้นงามพี่น้องเลยอีพ่ออีแม่ ร้อยหกสิบคะแนนผ่าน สมบูรณ์ทุกอย่างครับ
อ่าถ้าฟังเลขสุดท้ายพี่น้องจะได้มากน้อยส่ำใด
บ่มีมองขาดบ่มีมองแววมองแว่งพี่น้องเอ้ย ยอดเยี่ยมครับ
นี่ครับ นี่ตามมือสีซี่ครับ
โยกไปหมุน หกสิบผ่าน
พู้นไกลๆพู้นพี่น้อง
แน่นอนสุดยอดมากๆ
ไปไปก็ไม่ไปก็ไม่แล้วครับ
เริ่มกระทบ ตามลงมา ตึงพร้อมครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
โอ้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
ทางโชคสมพรของเสีย